พี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติ เตชะถาวรเจริญนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตที่หนึ่งจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ในฐานะรองประธาน คณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและบริหารราชการรูปแบบพิเศษนะครับก็วันนี้นะครับผมลงมารับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับประชาชนจากเทศบาลเมืองลัดหลวงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ ทราบมาว่าทางชาวบ้านเนี่ยนะครับได้มีความพยายามนะครับที่จะปกป้องผลประโยชน์นะครับเงินภาษีของ ประชาชนในท้องถิ่นเทศบาลเมืองลัดหลวงเพราะทราบมาว่ามีการเทศบาล ลัดหลวงเนี่ยจะมีการ โครงการที่จะซื้อที่ดินนะครับจากเอกชนนะครับในในวงเงินเนี่ยมูลค่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับเข้าใจว่าเทศบาลเนี่ยมีเงินมีเงินสะสมอยู่ประมาณ สามพัน ล้านบาทแล้วก็จะจัดเงินส่วนหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยเพื่อไปซื้อที่ดินสี่แปลงจำนวนสี่แปลงจากเอกชนรายหนึ่งนะครับทีนี้เข้าใจว่า ราคาซื้อขายเนี่ย สูงกว่าราคาท้องตลาดหรือราคาประเมินเนี่ยประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาประเมินหรือราคาท้องตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับจะเห็นว่าส่วนต่างเนี่ยแปดร้อยกว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนนะครับอยากจะมา ขอให้มีการตรวจสอบนะครับก็เดี๋ยวอย่างไรเนี่ยจะให้ทางพี่น้องประชาชนได้เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังในข้อเท็จจริงครับขอบคุณครับ
นวลวงศ์พิทักษ์เป็นคณะกรรมการชุมชนพัฒนาหมู่ที่หกตำบลบางจากเทศบาลเมืองลัดหลวงได้มาขอยื่นเอกสารให้กับกรรมาธิการเพื่อยับยั้งการ ซื้อที่ดินในราคาที่สูง เกินความจำเป็นที่เทศบาลจะต้องซื้อค่ะ เราต้องการเงินตรงนี้ ให้ให้ทางเทศบาลให้มาดูแลและรักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชนของเราโดยให้ดูแลผู้สูงอายุหรือ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเรายังมีผู้พิการในชุมชนอีกมากมายค่ะที่จะต้องดูแลและถนนหนทางขยะคูคลองและบางบางบางพื้นที่ของเทศบาลเมืองหลวงของเราก็ยังไม่มีไฟฟ้าประชาชนยังต้องใช้ไฟฟ้าของ ในนิติของตัวเองมาเป็นไฟส่งแสงสว่างไฟทางและประปาบางซอยก็ยังเข้าไม่ถึงเพราะเหตุใดเทศบาลลัดหลวงจึงเอาเงินจำนวนมากมายไปซื้อกับที่ดินซึ่งราคาที่สูงทั้งที่เทศบาลลัดหลวงก็มีพื้นที่อย่างเช่นเทศบาลเราเนี่ยปัจจุบันก็มีตึกอยู่สี่ชั้นและมีหลายห้องมีหลายอาคารอย่างเช่น สวนเฉลิมพระเกียรติหรือที่ออกกำลังกายทางด่วนประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลเทงวัฒนะค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้คุณพี่เขากล่าวไปนะคะ คือจริงๆในเทศบาลลัดหลวงเนี่ย น่าจะเอางบประมาณที่จะไปซื้อที่เฉพาะแปลงที่ยกตัวอย่างพันสองร้อยล้านเนี่ยนะคะ คืออันนี้เป็นหนึ่งในสี่ของจำนวนที่ดินที่เขาจัดซื้อจัดจ้าง ถามว่าการสาธารณสุขอย่างดิฉันเนี่ยเป็นอสม ก็คือการสาธารณสุขของในเขตเทศบาลชนเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่หนาแน่นมาก แล้วอย่างผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่ง แต่ก่อนมันจะมีโครงการที่อสมเนี่ยเข้าไปช่วยทำ ทำกายภาพเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรพวกนี้คือมันจะมีงบตรงนี้เป็นเบี้ยเลี้ยงเพื่อที่จะได้ให้เขาไปดูแลประชาชนที่ไม่สามารถมาได้ เพราะว่า เขาติดบ้านติดเตียง ก็จริงๆเอางบตรงนี้มาช่วยชาวบ้าน มันจะดีกว่า แล้วก็อย่างเทศบาลลัดหลวงเนี่ย พวกรถอีมูแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันน่าจะเอามาเติมตรงสาธารณสุข เพราะว่าประชาชนในพื้นที่ ต้องการสิ่งที่มันจะช่วยเหลือเอื้อ เพราะว่าในสถานะที่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ บางอย่างที่มันจำเป็นจริงๆควรจะใช้ก่อน หรือไม่คะ ก็เลยอยากจะร้องเรียนให้ช่วยตรวจสอบตรงนี้ให้หน่อยนะคะ ค่ะ ฝากรบกวนด้วยนะคะ
กับท่านประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจแล้วนะครับก่อนที่จะลงมาแถลงข่าวนะครับก็ได้ท่านทางท่านประธานคณะกรรมาธิการก็มีดำริว่าเดี๋ยวอย่างไรเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคงจะต้องส่งให้กับ ส่งเรื่องให้ไปยังกรรมาธิการปปช ช่วยชาวบ้านอีกแรงหนึ่งด้วยนะครับนอกจากกมธกระจายอำนาจแล้วนะครับก็ ยังไงวันนี้เนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านได้แถลง ได้พูดได้บอกกล่าวในสิ่งที่อยากจะพูดแล้วนะครับก็แล้วอย่างอย่างไรเนี่ยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสื่อมวลชนครับขอบคุณ